เอาถอยนะครับครับถอยครับตะวันครับถอยครับถอยครับโค้งครับไปครับนี่ดิที่ไงที่ถ่ยชุดผู้ชายเสนอรูปอ่ะที่เจเจนะเจนนั่นก็ไปที่พิยาวเขาอัดเสียงไว้เจขอโทษนะครับสามสี่รูปมิชชันเป็นคนเลือก ก็เมื no <c ười> ่อวานก็อย well, so. er ู่ไม่ยาน่ะรูปสวยไม่สวยอยู่ที่ดีชั้นค่ะเมื่อวานเมื่อวานถ่ายอยู่ไม่ยาวอ่ะแกก็ไปตั้งสามสี่สแตนระวังครับากน ปารียาคงมายธนากรจอนจับคอ่านนีใหมริยาปีสาสิก่อนมิมจับจิตยุรายานีแก้วโรุชนิราอิทีคิยาคเอาัีสุิย